ผมได้จัดการเอาน้ำยาฟรีปั้มออกจาก ตัวของ พัดลมฟรีปั้มนะครับตัวนี้เป็น ตัว ฟรีปั้มนะครับหรือว่าชื่อเต็มของเขาคือพัดลมฟรีคลัตช์นะครับ ซึ่งน้ำยาที่อยู่ข้างใน ฟรีปั้มเนี่ย จะเป็นซิลิโคนนะครับหรือว่า น้ำยาโอดีซีนนะครับซึ่งผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับว่าน้ำยาโอดีซีนมีคุณสมบัติยังไง เพลงที่ท่านได้รับฟังจบลงไปเป็นเพลงของวง Maroon 5 นะครับ เอาไม่ใช่ใช่ไหม ผมไม่ได้จัดรายการ เพลงใช่ไหม อ๋อสวัสดีนะครับสวัสดี เพื่อนๆที่ใช้รถนะครับแล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับรถนะครับพอดีมี FC บอกว่าผม เสียงเหมือนกับ นักจัดรายการวิทยุนะฮะผมก็เลยแซวสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเสียงที่ฟังก่อนหน้านั้นคือเสียงกระหึ่มของ พัดลมฟรีปั้มหรือพัดลม ฟรีคลัตช์นะฮะชื่อเต็มของเขานะฮะชื่อโดยทางการนะครับ ส่วนมากเราก็จะเรียกว่าพัดลมฟรีปั้มนะครับพัดลมฟรีปั้มเนี่ยจะอยู่กับ รถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ซึ่งรถขับเคลื่อนล้อหลังจะมีทั้งเบนซินและดีเซลนะครับส่วนขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยจะเป็นพัดลมไฟปั๊มรวมทั้งพัดลมไฮดรอลิกเหมือนกับ EP ก่อนหน้านั้นที่ผมเคยเสนอว่าหลักๆของพัดลมระบายความร้อนที่ใช้กันอยู่คือพัดลมฟรีปั้มพัดลมไฟฟ้าและก็พัดลมไฮดรอลิกนะครับ ซึ่ง คันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังเป็นเครื่องเบนซินนะครับอยู่กับ Volvo อยู่กับFortuner โทษทีนะฮะ ตัวนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ตัวฟรีปั้ม มันแตกนะครับเพราะว่าเติมน้ำยาเยอะเกินไปนะไปเติมน้ำยาเยอะเกินไป ในตัวฟรีปั้มเห็นไหมครับมันขยับได้นะ โชคดีมากเลยวันนี้มี เข้ามา2คันเป็นอาการเดียวกันเลยจะได้เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับระหว่าง Fortuner นะครับซึ่งเพิ่งเติมน้ำยาฟรีปั๊มมานะครับแล้วก็ Chevrolet Colorado นะครับ ซึ่งก็เติมน้ำยามานะครับแต่ว่า Chevrolet เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับส่วน Fortuner เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะสำแดงฤทธิ์เดชออกมามากกว่านะครับเวลาเราเติม น้ำยาฟรีปั๊มหรือว่าน้ำยาโอดีซีนเยอะเกินไปนะครับตัวน้ำยาเนี่ย มันจะทำความหนืดให้กับตัวฟรีปั๊มนะครับ ซึ่งเวลาเราขับเกียร์ออโต้เนี่ยจะรู้สึกถึงความอืด ความหน่วง ความหนักของรถนะครับ และก็เสียงตามมานะฮะเสียงของพัดลมเนี่ยดังกระหึ่มยิ่งกว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ ส่วนถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย เราเข้าเกียร์โดยการเหยียบคลัตช์เนี่ย การตอบสนองของมันอาจจะมีเสียงกระหึ่มบ้างแต่ กำลังของเครื่องเนี่ยจะลดน้อยลงไม่เยอะเท่ากับเกียร์ออโต้เพราะเกียร์ออโต้เนี่ยมันใช้รอบในการเปลี่ยนเกียร์นะครับถ้ามันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยหรือว่าเครื่องมันหน่วงเกินไปเนี่ยเกียร์จะทำการ เปลี่ยนที่ช้านะหรือว่าบางครั้งอาจจะเปลี่ยนยากเราต้องละ เท้าจากคันเร่งเพื่อจะทำให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ย เปลี่ยน โดยทันทีที่เราละเท้าจากคันเร่งนะครับนี่คือวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ เกียร์มันเปลี่ยนตอนที่ พัดลมมันมี ความหนืดสูงนะครับก็วิธีการก็คือละ คันเร่งเท้าจากคันเร่งแล้วก็ส่งขึ้นไปมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้นะครับแต่ถ้าเรา เหยียบคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเกียร์จะไม่เปลี่ยนเลยนะครับเนื่องจากว่า มันหน่วงมากนะครับแล้วก็มีเสียงกระหึ่มของพัดลม พัดลมหน้าเครื่องก็คือพัดลมฟรีปั๊มนี่แหละครับ ส่วนเกียร์ธรรมดาเราก็สับเกียร์ตามรอบนะครับจน คันที่ เชฟโรเลตนะฮะจนฟรีปั๊มเนี่ย มันแตกเลยนะครับคือมันใช้งานไม่ได้เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับเจอกันอีก EP 1ไม่ต้องกลัวมีภาค2แน่นอนสำหรับ พัดลมฟรีปั๊มหรือพัดลมฟรีคลัตช์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีสิ่งไหนที่ทำมา ใช้ ชั่วฟ้าดินสลายหรือว่าใช้ lifetime นะครับหรือว่าใช้ตลอดอายุการใช้งานไม่มีนะครับไม่มี ถ้าเขาทำมาขนาดนั้นนะครับรับรอง บริษัทรถยนต์เจ๊งตายห่าเลยนะครับฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องดูแลเราจะต้อง บำรุงรักษานะครับ ตามสภาพของ การใช้งานนะครับ อย่างเช่นมันมีบริษัทหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยเป็นแบบ lifetime ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ แต่พอถึงระยะเวลาประมาณ 250,000 โลหรือถึง 300,000 โลเนี่ยเกียร์ก็เจ๊งทันทีเลยนะก็มีการประท้วงกันแหลกลานนะนี่คือเหตุผลว่าเขาบอกว่า lifetime นะครับส่วนน้ำยาฟรีปั้มก็บอกว่า lifetime เหมือนกัน มันจะขัดแย้งกันมากเกินไปนะครับส่วนคนที่มีความคิดเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีการเติมน้ำยาฟรีปั้มนะครับมันก็ใช้ได้งานได้ดีนะครับแต่ว่าน้ำยาฟรีปั้มเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆประกอบกับ ความร้อนสะสมขึ้นมากๆเนี่ยมันมีการ เสื่อมสลายของน้ำยานะครับแล้วก็มีความ พร่องของน้ำยานะเราก็ควรจะเติมน้ำยาโดยอยู่พื้นฐานของ ประสบการณ์แล้วก็ ความชำนาญเฉพาะด้านนะครับหรือเช่นคัน Fortuner ตัวนี้คันนี้นะครับ รหัสเครื่องเป็น 2TR นะครับซึ่งเติมน้ำยาฟรีปั้มเนี่ย เยอะเกินไปนะครับมันก็จะ กินกำลังของเครื่องทำให้เครื่องเนี่ย อืดลงนะครับแล้วก็เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รวมทั้งการสับเกียร์เนี่ย เป็นไป ไม่ smooth ไม่ราบเรียบอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเติมเยอะแล้วก็ใช้งานโดยที่ เราไม่สังเกตนะครับเหมือนกับคัน Chevrolet Colorado นะครับเดี๋ยวจะมี EP เป็นภาค 2 นะครับ มันก็จะทำความเสียหายให้กับตัว คอของฟรีปั้มนะครับ อันดับที่2นะครับแน่นอนถ้าเติมเยอะนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ย จะไม่ร้อนเลยเพราะว่าพัดลมทำงาน เหมือนเป็น speed เดียวที่แรงๆเลยนะครับ ข้อดีก็คือเครื่องยนต์ไม่ร้อนนะครับ ส่วนข้อเสียเรา ว่าถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยนะครับ เราก็จะชั่งใจกันว่าข้อเสียเนี่ยมันมีมากกว่าข้อดีไหมหรือว่าข้อดี มันมีมากกว่าข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเครื่องไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆแน่นอนเครื่องไม่ร้อนเพราะว่าพัดลมมันทำงานแบบ จำลองเหตุการณ์นะคือถ้าเป็นฟรีปั้มเนี่ยเครื่องยนต์หมุน4รอบ พัดลมถึงทำงาน1รอบนะผมพยายามย่อให้เห็นภาพนะครับ ให้กับ FC ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะเขาจะได้เห็นภาพสมมุตินะครับผมสมมุติฐานขึ้นมาผมสมมุติขึ้นมาว่าพัดลมหมุน4รอบ พัดลมเครื่องยนต์หมุน4รอบสมมุติหมุน4รอบนะครับ พัดลมฟรีปั้มทำงาน รอบหนึ่งสมมุตินะครับ แต่ถ้าเราเติมฟรีปั้มเข้าไปเยอะๆหนืดๆเลยพัดลมหมุน4ครั้งพัดลมเครื่องยนต์หมุน4ครั้ง จะเพี้ยนอยู่เรื่อย พัดลมก็ทำงาน4ครั้ง ก็หมุน4รอบเหมือนกันนะต้องเรียกเป็นรอบสินะ เครื่องยนต์หมุน4รอบพัดลมก็หมุน4รอบนะ แน่นอนเครื่องยนต์ ไม่ร้อนแน่เพราะมีการระบายความร้อนที่ดีนะครับแต่มันต้องแลกมาด้วยกับข้อเสียก็คือ 1 เครื่องยนต์อืดแน่นอนนะครับ หน่วงแน่นอน หนักเท้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เมื่อเครื่องยนต์ไม่ร้อน อุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่ถูกกำหนดโดยวาล์วน้ำนะวาล์วน้ำเป็นตัวกำหนดว่าเครื่องยนต์ต้องถึง 86 องศา หรือ 87 องศาแล้วแต่โรงงานกำหนดหรือ 76 องศาแล้วแต่โรงงานกำหนดนะครับ ผมเอาเป็นกลางๆก็คือ 86 องศานะครับถ้าเครื่องยนต์ทำงานจนถึง 86 วาล์วน้ำจึงจะเปิด ให้น้ำร้อนเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยง ไม่ใช่สิให้น้ำร้อน ออกมา ระบายความร้อนที่หม้อน้ำ เพี้ยนอยู่เรื่อยเลยนะครับ ฉะนั้นถ้า ความร้อน มันไม่ร้อน นะครับ เครื่องยนต์ทำงาน ในขณะนี้เครื่องยนต์ทำงานไปเรื่อยๆมันจะมีการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์เย็นแล้วจะดีมันไม่ใช่นะครับ เครื่องยนต์มันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะพอเจาะก็คือ86องศา นะครับ นี่ตัวนี้คือพัดลมฟรีปั้มตัวใหม่ของ Chevrolet Colorado นะครับเพราะว่าคอมันแตกเลยเพราะว่า เติมน้ำยาฟรีปั้มมากเกินไป อันดับ2สิ่งที่จะตามมาเวลาถ้ามันหนืดมากๆนะครับ คอฟรีปั้มแตกเลยเห็นไหมครับก็ต้องเสียเงินอีก อันดับ3ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมันมีลูกปืนประคองถ้าปลายมันมีการเหวี่ยงมีการหนีศูนย์ก็คือคอของฟรีปั้มมันแตกหรือมันหลวม มันก็จะส่ง ผลกระทบเป็นลูกโซ่ 1แน่นอนเครื่องยนต์สึกหรอ เร็วขึ้นสูบที่4ไม่ได้รับ น้ำที่มีอุณหภูมิที่กำหนดโดยโรงงาน มันจะสึกหรอเร็วไม่ว่าจะเป็นแหวนไม่ว่าจะเป็นลูกสูบนะครับ อันดับ2ก็คือปั๊มน้ำ อันดับ2ก็คือ คอของฟรีปั้มและอันดับ3คือปั๊มน้ำเห็นไหมครับ ข้อเสียมันมี4อย่างเครื่องอืด เครื่องยนต์สึกหรอ คอฟรีปั้ม ปั๊มน้ำ4อย่าง ข้อดีมีอย่างเดียวคือทำให้เครื่องเย็น โอ้อีกอย่างหนึ่งนี่ข้อเสีย เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง5อย่าง1กับ5ก็เพื่อนๆก็ แลกเอากันแล้วกันว่าจะเอาแบบไหน ผมต้องใช้เวลาในการเอาน้ำยาออกนะครับ เอาน้ำยา ฟรีปั้มออกไปนะครับเพราะว่า มีความรู้สึกว่าน้ำยาฟรีปั้มมันไม่ใช่แล้วครับมันไม่ใช่นะครับแล้วผมก็มีการเติมน้ำยาฟรีปั้มและมีการหมุนโดยใช้ประสบการณ์นะครับ จะบอกว่ากี่หลอดดีเนี่ยผมก็บอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าผมต้องใช้ประสบการณ์ในการ หมุนหานะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามือเรา จะสัมผัสรู้ว่ามันถึงตรงตอนไหนนะครับ ฉะนั้นเติมเยอะ ไม่ใช่ว่าจะดีเติมน้อยก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ มันเหมือน มีทั้งคุณแล้วก็มีทั้งโทษเหมือนกันนะครับเหมือนกับข้าวนะฮะถ้าเรากินน้อยเราก็ไม่อิ่มไม่มีแรง แต่ถ้าเรากินเยอะนะครับมันก็จะอิ่มนะ แล้วก็ตามมาด้วยความอ้วนนะครับถ้ากินเยอะๆนะครับ <laughs> มันใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง การซ่อมรถ ก็เหมือนกับ การตอนกิ่ง มะม่วงนะครับ ตอนสมัยที่ผม เรียนหนังสืออยู่นะครับ วิชา อันนี้ดูไปด้วยเลยนี่คือน้ำยาฟรีปั้ม จะสังเกตได้มันมีสีขาวขุ่นแล้วก็สีใส ใสไม่มีสีดิตอนเรียน วิทยาศาสตร์ผมยังจำได้เลยนะอาจารย์เขาบอกว่าสีใสไม่มีนะครับมีแต่ใสไม่มีสีนะ ผมจำติดตาเพราะว่า ผมยกมือบอกนะครับว่าสีใสนะ อาจารย์วิทยาศาสตร์ท่านก็บอกว่าสีใสไม่มีนะนายสุเมธนะมันมีแต่ใสไม่มีสีนะ ตอนนั้นผมก็จำติดตัวเลยนะฮะเพราะด้วยความอายนะฮะ เพราะยกมือตอบแบบมั่นใจนะแต่พอตอบไปแล้ว ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับแต่ก็จำจากนั้นมาเลยนะครับหลังจากเราใส่น้ำยาเสร็จแล้วก็ประกบไว้นะประกบตัวฝาปั๊มนะครับ การระบายความร้อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผม เล่าถึงตอนที่เรียน วิชาเกษตรนะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากฟังก็ปิดเสียงเหมือนเดิมนะปิดเสียงดูแต่ภาพไปนะส่วนถ้าคลิปมันยาวนะครับก็ เพื่อนๆก็รีคลิปให้มัน สั้นๆเอานะฮะหรือว่าเร่งสปีดคูณ1คูณ2คูณ3ไปนะครับ ส่วนที่คน ที่ฟังก็ลองฟังดูนะว่า ผมจะเล่าเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรียนการเกษตรนะมีการ เรียนการตอน กิ่งมะม่วงนะครับ ซึ่งตอนที่เรียนเนี่ยการตอนกิ่งมะม่วงเป็นวิธีการ ที่ทำให้เราได้ รสชาติของ พืชหรือว่าผลไม้ตัวนั้น เหมือนกับเราโคลนนิ่งนะในสมัยนี้ สมัยที่ผมเรียนเกษตรเนี่ยยังไม่มีการโคลนนิ่งนะครับตอนนี้มีโคลนนิ่งเข้ามานะครับ เราก็มีการตอนกิ่งมะม่วง เพื่อจะได้สายพันธุ์สมมุติ น้ำดอกไม้เราก็ตอนน้ำดอกไม้เราก็จะได้ เหมือนกับ กิ่งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มัน คือรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าเราเอาเม็ดมะม่วงนะไปเพาะชำก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมี ความคลาดเคลื่อนของรสชาตินะครับและก็ ผลผลิตนะครับ มันก็จะได้ไม่เท่ากัน อันนี้ เราเรียนมาด้วยกันนะครับเพื่อนผมก็เรียนมาด้วยกัน การตอนกิ่งนะครับ แต่พอเวลา เรียนจบกันไปนะครับเพื่อนผมก็ ไปกิน น้ำมะพร้าว เรียนช่างยนต์มาเหมือนกันนะแล้วก็แต่มันมีวิชาการเกษตรด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ ไปกินมะพร้าว ไปดื่มน้ำมะพร้าวโทษทีนะแล้วก็ชิมเนื้อมะพร้าว มันอร่อยดีนะฮะเพื่อนผมก็เลยจัดการตอน ก้านมะพร้าวซะเลยนะ วิธีการตอนมะพร้าว การตอนก้านมะพร้าวก็คือเราใช้มีดหรือคัตเตอร์นะฮะ ถูหรือกรีดเป็นวงสองวงนะฮะแล้วก็ เอาก้านมะพร้าวเนี่ย ขูดเนื้อเยื่อหรือว่าผนังของเนื้อเยื่อออกไปนะครับแล้วก็ใช้ดินผสมกับกาบมะพร้าวนะครับหุ้มมันแล้วก็เอา ถุงพลาสติกครอบเอาไว้แล้วก็ใช้เชือกฟางรัดเป็นปมใหญ่ๆนะครับ เจาะรูนิดนึงนะครับเพื่อจะลดน้ำรอวันที่รากมันออก ตรงก้านมะพร้าว นะและเพื่อนผมก็ไป ตอน ก้านมะละกออีกเพื่อจะเอา ขยายพันธุ์ของมะละกอนะครับ คือมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ บางอย่างเนี่ยมันใช้กับ การตอนเนี่ยมันใช้กับ ผลไม้บางอย่างนะครับ ผลไม้บางอย่างมันก็ไม่ได้ใช้กับการตอน มะพร้าวเอ่ยอินทผลัมเอ่ยนะผมเคยคิดอยู่นะว่าจะปลูกอินทผลัมนะครับแต่เมื่อฟังพี่คนหนึ่งเขาเล่ามานะอินทผลัม มันปลูกด้วยเม็ดเนี่ย มันจะเพี้ยนสูงนะครับมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เลยการซ่อมรถก็เหมือนกัน บอกให้เติมน้ำยาฟรีปั้มก็พี่บอกเติมน้ำยาฟรีปั้มพี่ทำ YouTube พี่บอกให้เติมน้ำยาฟรีปั้มผมก็เติมน้ำยาฟรีปั้มแล้วไงทำไมพี่เรื่องมากจัง นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันมีอะไรมากกว่าที่เราจะเติมน้ำยาเข้าไปในฝีปั๊มนะครับ มันต้องมีประสบการณ์นะครับต้องมีความรู้สึกด้วยนะครับมันต้องใช้ความรู้สึกนะครับในการหมุน ในการเติมไปเนี่ยผมจะใช้ความรู้สึกในการหมุนไปด้วยนะครับผมก็อาจจะอธิบายไม่ออกเหมือนกันนะครับว่า ความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ไปถามคนที่ เล่นดนตรีนะเขา ผมก็เคยถามนะว่าทำไม พี่จำเสียงคีย์นี้คีย์นี้ได้ตอบที่ได้รับก็คือมันฝึกฝนบ่อยๆมันทำบ่อยๆนะครับมันเล่นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จำขึ้นใจเองนะครับการซ่อมรถเนี่ย มันไม่เหมือนกับการตอน กิ่งมะม่วงนะเราจะเอาการตอนกิ่งทุกอย่างเนี่ยไปตอน กับก้านมะพร้าวหรือว่าก้านมะละกอ มันไม่ได้นะครับ พอบอกว่าก้านมะพร้าวไม่ได้เดี๋ยวไปตอนก้านอินทผลัมซะเลยนะฮะอันนั้นยิ่งหนักไปใหญ่นะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับ ถ้าอยากรู้ กดติดตามมานะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ต้องมีวันที่ผมเนี่ยสามารถเอาความรู้สึกเนี่ย มาบรรยายออกมาให้ได้นะผมกำลังทำอยู่นะครับ แต่จะบอกจำนวนขนาด ขวดเนี่ย มันไม่รู้ที่ บางคันเนี่ย มันค้างอยู่ข้างในเยอะขนาดไหนผมก็ไม่รู้ใช่ไหมมีการเอาออกยังไงก็ไม่รู้แต่ห้ามเอา เบนซินเข้าไปนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ต้องค่อยๆหมุนมันให้มันไหลออกมาหมุนมันให้มันไหลออกมานะครับเพื่อจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน น้ำยาฟรีปั๊ม ถ้าเอาเบนซินเข้าไปนะครับ พังสถานเดียวนะครับฉะนั้น ถ้าไม่อยาก พังนะครับ ก็ค่อยๆเอามันออกไปนะครับแล้วก็เติมน้ำยาใหม่เข้าไปนะแล้วก็ค่อยหมุนมันไปเรื่อยๆนะจนความหนืดเนี่ยมันพอประมาณนะครับไม่ถือก็เยอะมากนะครับมันต้องใช้ความรู้สึกใช้ประสบการณ์นะครับ ถ้าเราเติมมากไปมันก็จะเหมือนกับ เชฟโรเลตโคโลราโดเดี๋ยวเจอกัน คอมันหักเลย ไม่ใช่คอหักดิคอมันแตกนะครับคอมันแตกก็เหมือนกับคอมันหักนั่นแหละนะครับถ้าใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันเหวี่ยงมากปั๊มน้ำก็พังอีก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดีกว่า เสียงเครื่องมันเบาลงนะครับ แล้วก็มันไม่กระหึ่มเวลาเร่งนะไม่เหมือนตอนแรกเนี่ยเร่งไปแค่ 1,500 รอบยังกับเร่งไป 3,000 กว่ารอบนะครับแล้วก็มีการวิ่งทดสอบเพื่อจะดูการเปลี่ยนเกียร์รวมทั้งดูเสียงที่มันเล็ดลอดมาในห้องโดยสารนะครับว่ามันมี ความเสียงดังขนาดไหนนะมีความรำคาญไหมนะครับ ผมฝากไว้นะครับ เติมน้อยเนี่ยหรือเติมพอดีนะครับมันก็จะเป็นการบำรุงรักษาถ้าเติมมากเกินไปมันก็จะเป็นการทำลาย รถยนต์ของเรานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับข้อเสียมันมีตั้ง5ข้อข้อดีมีข้อเดียวเองนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่นำรถเข้ามาให้ผมได้รีวิวในการเปลี่ยนและในการซ่อมตัวพัดลมฟรีปั้มหรือพัดลมฟรีคลัตช์นะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มีปัญหา หรือว่าสงสัยตรงไหนก็ เขียน ความคิดเห็นหรือว่าเขียนคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม อ่านทุกคำถามนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะตอบนะครับช่วงนี้ผม อาจจะงานเยอะหน่อยนะครับผมก็จะพยายาม อ่านแล้วก็ตอบทันทีเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม